วันนี้คุณอมรัตน์โพสต์คำย่อ อ่านแล้วผมไม่รู้ใครบอกอ่านแล้วรู้เลย
พี่ชูวิทย์เห็นหรือยังคะ
เอาเฉพาะในส่วนที่พูดถึงอันบนน่ะ สวหคอหคอนหสวอาจจะมาจากสูงวัยหค หัวค่ำ
อา
โพสต์ตอนหัวค่ำ
ค่ะ
อหอหค อ้างให้ครบอหคอ้างให้ครบอนห อนาคตใหญ่ อมรัตน์อาจจะสื่อความหมายว่ารออนาคตเราจะใหญ่แน่ๆน้องไบร์ท
อื ม
เหตุการณ์หลังจากเกิดเมื่อวานนี้ช่วงหัวค่ำ
เป็นสูงวัย หัวค่ำ
แล้วก็ต้องอ้างกันให้ครบนะ
แล้วก็อนาคตใหญ่
เป็นอย่างนั้นไหม พี่อ่านได้อย่างนี้นะ
ให้คุณผู้ชมช่วย
ฮะ
ตีความ
พี่อ่านได้อย่างนี้เท่านั้นจริงๆนะ
สวหคอหคอนห
ใช่นะหัวค่ำอ่ะนะ อ้างให้ครบ อนาคตใหญ่ มันแปลอย่างอื่นไม่ได้จริงๆนะน้องไบร์ทมันต้องแปลอย่างนี้เท่านั้นนะ
อืม ค่ะ
ฮะ หรือยังไง ฮะ ใช่ใช่ไหม
ค่ะ
มาถามผมใช่เหรอคะคุณสรยุทธผมจะไปรู้ได้ยังไง นี่
ให้คุณผู้ชมช่วยกันแปล